ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยอด อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เช้าวันที่ 17 มกราคม 2567 เนาะ วันนี้เป็นวัน
ครับ
<laughs> ดีเดย์เนาะพี่เนาะ
ครับ
วัน
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกเนาะ
ครับ
มื้อหวยออกเอา ทีนี้เรามาเข้าเรื่องเลยพี่ยอด น้องแฝด
ครับ
ย้ำตัวไหนคะพี่
ครับ อ๋อ เด็กแฝดนอนละเมอเมื่อคืน เขานอนละเมอบอกว่า 579 แล้วก็ 795
โอ้ นอนละเมอ อันนี้คือล่าสุดเนาะค่ะเนาะ
ครับ แล้วก็ ครับ ล่างก็ละเมอบอกว่า 49 ตัวเดียวก็ว่าเลขล่างก็บอกงั้นน่ะ มันสามคนก็ยังว่าเลย
โอ้ สามคนนะ เดี๋ยวนะคะพี่ วันนี้ก็คือวันที่ตัวเลขออกเนาะ วันเลขออก ไอ้เลขอะไรนะพี่
ครับ
สามตัวละเมอเมื่อคืนนี้ว่า
579
เดี๋ยวนะคะ 579 ค่ะ
ครับ แล้วก็ 795
แล้วก็ตัวกลับ
ก็ไม่เห็นมีตัวกลับ ให้แค่นั้นเอง แล้วไอ้คนหนึ่งก็ละเมอบอกว่า 49 ล่าง ก็บอกแค่นั้นเอง ก็เขาก็นอนหลับต่อบอกงั้น
อ๋อ ค่ะ ล่างก็คือ 49 เนาะ
ครับ
สองตัวเนาะ
ครับ ครับ
สองตัว สองตัวให้ 49
ครับ
ละเมอว่าล่าง 49 ตัวเดียว
ครับ
แต่น้องก็เห็นแบบนี้นะ ล่าสุด ก็เลข 9559 อ๋อ ก็มีอยู่แล้วเนาะ 95 เนาะ ให้ตั้งแต่จับลอตเตอรี่แล้วเนาะ แต่เขาเน้นที่ 67 กับ 97 แต่ 97 ซื้อไม่ได้เนาะ 97
ครับ
แน่นเต็ม ก็ยังเขาก็น้องก็วิ่ง 9 ตัวเดียวนะพี่ยอดเนาะ
ครับ
สรุปแล้วคือแม่ได้ลอตเตอรี่ตัวไหนมากที่สุด
มากที่สุดคือ 67 กับ 97 ครับ อย่างละ 30 ใบครับ
ค่ะ แต่ก็ตรงกับเลขที่น้องเขาให้มาเนาะ อันนี้คือล่าสุดล่าง ล่างคือ 49 ของน้องแฝดนะคะ
ครับ
อันนี้ FC อัน เดี๋ยว FC เพิ่นจะได้ไม่พลาดนะคะพี่ยอดเนาะ เดี๋ยวว่า
ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นสดๆ ร้อนๆ นี่ค่ะ
ครับ
FC เบิ่ง ของพี่ยอดบอกว่าถ้าซื้อไม่ได้ให้ซื้อตัวไหนเนาะนะ เดี๋ยว
ให้ซื้อ 33 11 45 46 49
ถ้าซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไปกับคลิปน้องแฝดเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าจะได้
33 ครับ เอา 33 แล้วก็ 11
เดี๋ยวด้วยค่ะพี่ยอด เดี๋ยวเอาคลิปน้องแฝดให้
ครับ
FC ดูก่อน เพราะว่ามันต้องรีบนิดนึง
ครับ
แป๊บนึงค่ะ เอา นี่เด้อค่ะ FC เมื่อนี้ก็มันตัวเลขออกแล้วนะคะ โอ้ย พัดลมมันปลิวเนาะ พัดลมปลิว กระดาษปลิวแผ่นอันนี้ เดี๋ยวก่อน เปิด ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ น้องแฝดนะคะ วันนี้วันที่ 17 เนาะค่ะ ตอนเช้าล่าสุดเนาะค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน วิ่ง 9 ค่ะ แต่ต่องวดน้องแฝดให้วิ่ง 9 ค่ะ สามตัวก็ตอง 9 เนาะ 999 แล้วก็ 497 นะคะ แล้วก็สองตัวให้ 99 97 42 47 เนาะ อันนี้คุณแม่ก็ได้ลอตเตอรี่ 30 ใบตั้งแต่งวดแรกเนาะ อันนี้ย้อนหลังไปบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามาเนาะ เพิ่งเข้ามา
ครับ
แล้วก็ ครับ แต่ว่าน้องแฝดนี่เข้าทุกงวดเนาะค่ะ ของน้องแฝดจะเข้าทุกงวด แล้วก็ถัดมาอีกหน่อยที่ว่าน้องแฝดจับลอตเตอรี่เนาะ อันนี้มาเน้นให้เนาะ ก็ 197
ครับ
167 ค่ะ นี่ ก็ลอตเตอรี่อีกใบคือ 67 ที่จับได้อีก 30 ใบ แล้วก็ 91 เนาะค่ะ 91 19
ครับ
จะเป็น 16 หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ กลับหัวหรือเปล่า แล้วก็ 95 ค่ะ 95 95 59 อย่าลืมกลับเนาะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนาะ น้องแฝดละเมอ
ครับ
ละเมอบอกคุณแม่เนาะ ก็คือเลข 579 แล้วก็ 795 เนาะค่ะ 579 795 ค่ะ ล่าง 49 ค่ะ ล่างให้ 49 ตัวเดียวนะคะ
ครับ
ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ รีบนิดนึงเนาะค่ะ แอดก็จะรีบนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะลงคลิปให้ไม่ทัน จะตรงเลขดังเลขยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าคือน้องเขาให้มาแบบนี้เนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เข้าทุกงวดเนาะ ของเลขน้องแฝด เอาแคปเด้อ FC แคปเด้อ แคปของน้องแฝดค่ะ แคปค่ะ ต่อไปก็เป็นเลขของอาจารย์ยอดเนาะ ของอาจารย์ยอดนี่เขาบอกว่ามีเลขดัง คือถ้าซื้อไม่ได้ อาจารย์ยอดบอกว่าอย่างนี้
ให้เปลี่ยนใหม่ ซื้อตัว เอาตัวนี้แทนครับ
เดี๋ยวนะ ก่อน น้องแฝดก็เป็นหลานพี่ยอดนะ หลานอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์นะ เลขของ
ครับ
อาจารย์ยอด 17 นะคะ 17 คือวันนี้แหละ วันที่ออก เดี๋ยว ถ้าซื้อไม่ได้เอาตัวไหนคะพี่ยอด
33 ครับ
บนหรือล่าง แล้วแต่
แล้วแต่บนล่างเลยครับ
โอ้ เอา ถ้าซื้อไม่ได้ อ่ะ 33
ให้ซื้อตาม ครับ 33 11
33 อ่ะ
11
11 ค่ะ
11 แล้วก็ 45
45 ค่ะ
46
46 ค่ะ
ครับ แล้วก็ 56
56 ค่ะ
ครับ ทีนี้สามตัว เอา จ้ะ สามตัวด้วยครับ 533
533 ค่ะ
311
311 ค่ะ
456
456 ค่ะ
746
746 ค่ะ
ครับ แล้วก็ 33 บนล่างเลยครับ ทั้งหมดเลย ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างครับ
33 เบิ้ลบอกค่ะ
ครับ
ค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้คือ
นี่ตัว ครับ ซื้อแทนในตัวที่ว่าเขาอั้นซื้อไม่ได้ก็เอาตัวนี้แทนครับ
จ้ะ กรณีอั้นเนาะ
ครับ นี่ไอ้แบบว่าเลขไอ้เลขอั้น
จ้ะ 33 เห็นเน้นสองรอบเลย
ครับ
เนาะ 533
ครับ ก็ครับ มีแค่นี้เลยครับ
อันนี้เลขคำนวณเหรอคะพี่ หรือว่าเลขฝัน
เลขคำนวณครับ
อ๋อ เดี๋ยวจะลงคลิปฮานอยของพี่ยอด ช่วง
ครับ
สายๆ บ่ายๆ ก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีคลิปฮานอยด้วย ฮานอยเข้าสามตัว <laughs> สามตัวแตกบนล่าง <laughs> โอ้
แล้วก็ลาวด้วย ครับ ลาวผมก็ส่งให้หมดแล้วครับ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวจะลงฮานอย เพราะว่าฮานอยพี่ยอดเข้าเมื่อวานนี้สามตัวแตกเนาะ
ครับ นั่นแหละ แต่วันนี้ไม่รู้จะยังไงเนาะ
เอาให้ FC ดูก่อนนะคะ ว่า
ครับ
ให้จะได้ไปรีบซื้อหากันนะคะ อันนี้ของอาจารย์ยอดด้วยค่ะ อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ 17 มกราคม 67 นะคะ สำหรับเลขที่ผ่านมาที่อาจารย์ยอดมา อันนี้ก็นั่นอีกคลิปหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับ
ครับ
ตัวเลขดังที่ซื้อไม่ได้ อาจารย์ยอดบอกว่าตัวเลขที่ซื้อไม่ได้มันดังก็ให้ซื้อ 33 11 45 46 56 ค่ะ แล้วก็ 533 311 456 746 ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ แคปไปดูนะคะ FC แคปค่ะ แคป เลขวิ่งยังตัวเดิมเนาะ
ครับ เลขวิ่งยังยืนยันตัวเดิมครับ
ตัวไหนนะคะพี่ พอดีไม่ได้โชว์
วิ่งบน 8 วิ่งล่าง 4 ครับ
อ๋อ วิ่งบน 8 วิ่งล่าง 4 เด้อค่ะ นี่ไม่ได้เขียนลงให้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในคลิปเดิมอยู่แล้วนะ
นั่นแหละ ไอ้ชุดเดิมต่องวดมีแล้ว
ค่ะ ลองแคปค่ะ โอ้ ขอให้ FC มีโชค มีลาภ มีหมานเด้อมื้อนี้ คลิปนี้จะไปเร็วหน่อย เดี๋ยวไม่ทัน เอาอวยพรให้ FC หน่อยค่ะพี่ยอดบัดนี้
ครับ วันนี้ก็ขออวยพรให้ FC ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ และก็ช่องโจพารวยนะครับ ขอให้โชคดีรวยๆ เฮงๆ กัน
ค่ะ
ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ให้ถูกยกช่องกันเลยนะครับ
เฮงๆ ปังๆ นะคะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็เฮงๆ ปังๆ เหมือนกันเด้ออาจารย์เด้อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์ยอดนะคะ แนวทางตัวเลขของน้องแฝดสามเนาะ ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะ ของน้องแฝดสามนี่เข้ามาทุกงวด งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ แต่ว่าคือพูดไปแล้วคลิปแรก แต่อันนี้ก็คือเป็นล่าสุดที่น้องแฝดเมื่อคืนนี้สดๆ เลยค่ะ ก็เดี๋ยวกลัวพลาดโอกาสก็มาลงให้ จะชนเลขดังยังไงไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเราก็จะลงให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวเลขมาแบบนี้ เราก็พูดไปตามนี้ค่ะ ก็ขอให้ FC มีโชค มีลาภ มีหมานนะคะพี่ยอดเนาะ เราอวยพรพร้อมกันเลย
ครับ
ให้ร่ำให้รวย
ครับ
วันนี้มีโชค มีลาภถูกหวยไปพร้อมกัน รวยยกช่องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กราบขอบพระคุณที่กดให้นะคะ ให้มีโชค มีลาภ มีหมาน ถูกรางวัลที่ 1 ซื้อตัวใดก็ให้ถืกให้เข้าเด้อ งวดนี้เฮงๆ ปังๆ มันๆ สู่ผู้สู่คน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ